เป็นหุ้นที่เราคุ้นเคยนะฮะในช่วง สัก สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเราหยิบมาเชียร์อยู่ประมาณหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ก็คือตัวอิชิตันนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวอิชิตันเห็นราคาย่อๆลงมา นี่ก็เลยบอกว่ากราฟดูโอเคนะพี่ก็เลยเลือกเลยนะคะสำหรับในแง่ของภาพ
<chuckles> ค่ะ
Fundamental เมื่อเมื่อสักประมาณวีคก่อนมีประชุมนักวิเคราะห์ไปค่ะ ก็ได้เจอกับคุณตันนะคะ ภาพโทนเนี่ยต้องบอกว่าบวกมาก บวกเนี่ยจะเป็นสัก สองสาม เรื่อง อันแรกก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยแต่จะพูดบ่อยๆเลยว่า คิว สาม คิว สี่ เนี่ยจะเป็น low season ของเขา สรุป คิว สาม ออกมาก็ทำกำไรดีมากนะคะ สูงสุดในรอบ ยี่สิบหก ไตรมาสไปแล้วทีนี้คำถามก็คือว่า คิว สี่ เนี่ยจะไปต่อไหม ถ้าณปัจจุบันนะคะ จากภาพวิวที่เราได้จากผู้บริหารน่ะ รู้สึกเหมือนจะไปต่อได้ ที่ไปต่อได้คือสินค้าใหม่ตัวตันซันซูประสบความสำเร็จมากค่ะ
อืม
ตั้งเป้ารายได้เฉพาะตันซันซูนะคะ ในส่วนของ คิว สี่ คิว เดียวเนี่ย ตั้งเป้าไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมนะคะ ถือว่าทำได้ดีมาก แล้วก็คือตอนแรกที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้เนี่ย แต่นึกในใจเออคงต้องเลื่อนไปรับรู้ คิว หนึ่ง บ้างแหละแต่สรุปว่าผลิตไม่ทันค่ะสินค้าขายดีมาก ตอนนี้ขายเฉพาะ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วออกมามีแค่ สอง รสชาตินะคะ ผลิตไม่ทันค่ะ เพราะนั้นคิดว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านที่ตั้งเป้าไว้เนี่ย น่าจะทำได้นะคะ แล้วก็ดูน่าจะไปต่อได้ด้วย เดี๋ยวปีหน้าในไตรมาสหนึ่งจะมีออกเครื่องดื่ม ไอตัวตันซันซูนี่แหละค่ะ แต่จะออกรสชาติใหม่เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งเป้าปีหน้าเนี่ย ตัวตันซันซูอย่างเดียว หกร้อย ล้านเลยค่ะ คิดว่าน่าจะไปได้ต่อนะคะแล้วก็เพราะนั้นภาพรวมของ คิว สี่ เนี่ยตัวการใช้กำลังการผลิตยังทรงตัวสูงค่ะ ฟังจากผู้บริหารเรารู้สึกว่าเผลอๆอาจจะไม่ลง คืออาจจะทรงๆได้แต่ตอนนี้ก็เราก็ทำ
อืม
conservative ไว้อะค่ะ เพราะว่าเชื่อว่า คิว สี่ เนี่ยมันเป็นช่วง low season นะก็เลยยังคิดว่าน่าจะมี impact ของเรื่องปัจจัยฤดูกาลเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะทรงๆถึงปรับลงเล็กน้อย จากเดิมที่เคยมองว่าจะปรับลงเยอะๆ คิว สี่ ก็อาจจะปรับลงไม่มากค่ะแต่ทีนี้ภาพของทั้งปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็จะจบไปนะคะ อาจจะกำไรโตได้นิดหน่อยเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าไปสะดุดเมื่อช่วงครึ่งปีแรก แต่พอปีหน้าค่ะ ผู้บริหารนี่ตั้งเป้า aggressive นะคะ ปีหน้าตั้งเป้าโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดพัน ล้าน โดยที่ปีนี้คงจะทำได้สัก หกพันสองร้อย ปีหน้า เจ็ดพัน ล้าน เพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ย แปดร้อย ค่ะ แปดร้อย เนี่ยจะมาจากตันซันซูประมาณสัก หกร้อย นะคะ แล้วก็จะมีลูกค้า โอ อี เอ็ม ลูกค้า โอ อี เอ็ม เนี่ยหลายเจ้าเลยค่ะ จะมีกลุ่ม ซี บี ดี ด้วย กลุ่มกัญชงก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ตันซันซูเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เป็นคาร์บอเนตค่ะ ที่อัดแก๊ส ก็มีลูกค้าตัวอาซาฮีรออยู่เหมือนกัน รออยากทำผลิตภัณฑ์ตัวเครื่องดื่มที่อัดแก๊สด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการฟื้นตัวของตลาดส่งออกตัว ซี แอล เอ็ม บี สองสาม ปีที่ผ่านมาตัวกัมพูชาถือว่าแย่ไปพอสมควรเลยค่ะ เพราะนั้นฐานต่ำด้วย ปีหน้าก็คงน่าจะค่อยๆกลับมาโตได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะได้เห็นก็คือตัวในแง่ของต้นทุนเม็ดพลาสติกค่ะ ตัวต้นทุน P-form น่าจะปรับลงสำหรับปีหน้า ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มลงตามราคาน้ำมันแล้วค่ะ เพราะนั้นภาพรวมกำไรปีหน้าเนี่ยแต่เดี๋ยวอาจจะต้องปรับประมาณการขึ้นนะคะ ดูแล้วน่าจะทำได้ดีกว่าที่คาด เบื้องต้นตอนนี้มองกำไรปีหน้าโตประมาณสักเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เจ็ดร้อย กว่าล้าน จากเดิมจะทำไว้ หกร้อย กว่าล้านนะคะ มันก็จะขยับขึ้นมา แล้วก็ราคาเป้าหมายตอนนี้ให้ สิบสอง บาท อาจจะปรับไปสักประมาณ สิบสาม บาท ก็ conservative นะคะ
ครับ
เอ่อ แต่ถ้าอิงตามเป้าหมายของผู้บริหารเลยเนี่ย ราคาเป้าหมายไปนู่นเลยค่ะ สิบห้า บาท แต่เอาเป็นว่าเราก็
อืม
อืม
conservative ไว้ก่อนนะคะ ก็เป็น สิบสาม บาท สิ่งที่ดีคือเวลาพอทำโมเดล ICHI เนี่ย เราจะนึกว่า เออ ดีเหมือนกัน เพราะว่าปีหน้าไม่ต้องกังวลเรื่องว่าค่าเงินบาทจะแข็งค่าไหม เพราะว่าของเขาเนี่ย
อืมค่ะ
จะขายอยู่ในประเทศเป็นหลักค่ะ แล้วก็โตตาม Modern Trade โตตาม ที ที ตัว Traditional Trade ไปนะคะ
ครับ
เพราะนั้นเรื่องปัจจัยภายนอกก็ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยรู้สึกยังดูเป็นหุ้นที่ปลอดภัยอยู่ แล้วก็ราคาเป้าหมายอาจจะปรับไปใช้ สิบสาม บาท ราคาเป้าหมายปีหน้าค่ะ
ครับผม โอเคฮะ เป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ แนวต้านหลักอยู่ที่ สิบสอง บาท ถึง สิบสองบาทยี่สิบ สำหรับตัวอิชิตันนะครับ